สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของมะม่วงเลยค่ะ เจ๊กุ้งมีโอกาสได้เจอร้านยำมะม่วงที่อร่อยเจ้าหนึ่งนะคะ เลยเก็บภาพการซอยมะม่วงแบบมืออาชีพมาฝากนะคะ เจ้าของร้านก็แนะนำเจ๊กุ้งนะคะ ในการซอยมะม่วงให้เลือกมะม่วงเปลือกสีเข้มๆนั่นเองค่ะ ถ้าลูกไหนเปลือกสีเข้มลูกนั้นใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปอกมะม่วงเขาก่อนเลยนะคะ ปอกโดยใช้ที่ปอกนั่นเองค่ะ เจ๊กุ้งจับเวลาดูนะคะ 1 ลูกนะคะ ไม่ถึง 1 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากปอกมะม่วงเสร็จนะคะ พ่อค้าแนะนำเจ๊กุ้งว่าเขาจะรีบใส่น้ำแข็งลงไปทันทีเลยค่ะ เพื่อไม่ให้มะม่วงนั้นดำนั่นเองค่ะ ไม่ดำแล้วก็กรอบด้วยนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปทันทีแบบนี้เลยค่ะ ส่วนมะม่วงที่เขาใช้ในการยำนะคะ ทางร้านบอกเจ๊กุ้งว่าอร่อยก็ต้องแก้วขมิ้นเลยค่ะ มาดูขั้นตอนการซอยเลยนะคะ ขั้นตอนการซอยในการยำค่ะ เริ่มจากการสับมะม่วงแบบนี้ค่ะ ทางร้านบอกสับแบบนี้อร่อยเข้าเครื่องแน่นอนค่ะ ลองดูขั้นตอนการซอยกันเลยค่ะ เจ๊กุ้งนะคะ เริ่มจับเวลาในการซอยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้เวลาในการซอยนะคะ ไม่ถึง 1 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเขาซอยวิธีนี้นะคะ เจ๊กุ้งลองชิมแล้วค่ะ เข้าเครื่องและอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการซอยมะม่วงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ